ไปปลาค่อใหญ่ตัวนึง
โซ่สินค้ากัน ปาด
ทอดกับบักใหญ่พี่น้อง
ไข่บ่พอต้มส้มแซ่บๆเว้ย
โอ้โห
ได้ยินเสียงกบเขียดบ่จ๊ะมันเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆเลยวันนี้ก็จะได้กินต้มปลา
ไข่ครับ
ไข่ปลา ที่เด็ดของฤดูกาลนี้ค่ะ
ผักกะแยงป๊าดตาย หอมหอมห่วยๆเลยครับพี่น้องครับผม
ระวังหางปลาตกนะ พี่น้องเบิ่งหัวปลาค่อพ่อใหญ่น้อยซอยเดิมจ้ะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะที่เด็ดพุดะ
เฮ็ดหยังครับทราย
มันต้อง
อ๋อ
ไข่ลอยน้ำแบบนี้ เป็นตาสดบ่จ๊ะ
แนวมั่นใจอยู่บ่ลูก
เหลือน้อยๆหนึ่งมั่นใจมากที่สุดพอ พอมองเนียนบ่สพบอกไป
จิ้มแคมหรือไม่เอา
บ่แม่นผักแก้มเด้ข้าง พอ เอิ้นซื่อๆก็ตื่น <laughs> เอ้ยฟะเลอ โครงการหยังอีกเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ ต่อมะม่วงครับว่ามันเฮ็ดละออกมันก็มีออกครับก็เลย เอาล้มลงเสร็จแล้วสนดอกมันเบิ่งมีงามหูงามตา เพราะว่าปลูกต้นไม้ไว้แทนแล้วเด้อพี่น้อง ก็เลยทำความสะอาดออกสักก่อน
เลยค่ะ ต้นมะม่วง
โดงมันเฮาลำต้นย่ำ
ต้นนั้นก็ไปแล้วค่ะ <laughs> ต้นในตำนาน
โดงเฮาลำต้นมันระยะมันล้มเสือเฮินครับพี่น้องก็เลยต้องเอาลงก่อนโดงเฮาเบิดมันที่โดงโดง
จัดไปพอ
นี่เดี๋ยวตัวโดงก็ไปสิเลยละ พอทิ้งลงยัง
จีจี
เดี๋ยว ไปสิเลยละเฮ้แล้วละมา
เห็นอูแล้วอยากนอนเว้นเด้ เอาเฮียก็ให้มันไปหาพรวนดินซะ
เฮ้ดีบน ตัวบักไงได้ทำนิ้วมือนี่
บัดนี้สิเอาไปเฮ็ดหยัง
มานี่บ่ ก็เอาออกจากสถานที่นี้แล้วพวกเราไปกองไว้ถ้า อันดัง เผาถ่าน
ดังไฟหน้าหนาวบ่
ท่านก็ดังปิ้งหน้าหนาวปิ้งปูปิ้งปลาไป
เผาปลาค่อเนาะ
ว่ามันเป็นเห็ดขั้นมะม่วงน้อยนี่เป็นแล้วเด้อพี่น้องมะม่วงกระสอเฮานะแต่ว่าอันนี้มะม่วงเขียวเสวย
<laughs> บอกแล้วมันบ่ว่าอย่าปลูกบักม่วงมัน
ปล่อยไว้ 2 ปีก็ไม่ได้เห็นดอกอยู่ มีคือหรือมากวะ คำอ้อมันอ้ออยู่ตอง
จัดไป มื้อนี้พ่อจะไปเฮ็ดเมนูอะไรสู่กิน
ว่าละต้มปลาคอใหญ่ได้ปลาคอใหญ่ไว้ตัวนึงทัน
บ่ จัดไป
เดี๋ยวก่อนนะเอางาไม้เอากัน
นี่ค่ะกว่าสิได้ต้มจนว่าค่ำ
หาเนี่ยหันเนี่ยนี่อยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ห ยะพี่น้องเอ้ย
ไปปลาคอใหญ่ตัวนึง
โซ่สินค้ากัน ปาด เฮ็ดได้สิกินเบิด
ทอดกับบักใหญ่พี่น้อง
ไข่บ่พอ ตัวผู้หรือตัวเมีย
ปลาตัวแม่มั้ง
จัดไป
น่าจะเป็นแม่ไข่ตัวนี้
ฟานเป็นบวงเป็นบวง
หรือมันโอนเองก็ไม่ชัดพี่น้อง
ต้มส้มแซ่บๆเว้ย
โอ้โห
<laughs> หิน3ส่วน8มาส่งนี่เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดแบบว่าขี้ดินน้ำเดินน้ำหยังมันจืดมันแฉะใส่หิน3ส่วน8กบนี่ดีคักจ้ะ มะลิค่ะ มะลิทำอะไรจ๊ะ มะลิสวัสดีจ้าก่อนค่ะลูก ลิสวัสดีค่ะก่อนลูก มะลิได้ยินแม่พูดไหมคะสวัสดีจ้าย้อนแยะ จ้า จ้า โอ้จ้า <laughs> โอ้ยอารมณ์อ่ะนะ ตามมาใส่รองเท้าให้ลูกก่อนค่ะ นี่ค่ะต่ำกำลังเกลีย
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีลูก
เพิ่นอยากเรียนตามใจ รองเท้าให้เพิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องลีมาส่งแม่ไปเก็บอันอิหยังก็ผักกะแยงค่ะเฒ่าพ่อถามเฒ่าพ่อบางยายว่าอยากต้มส้มปลาใส่หยังเลาว่าใส่ผักกะแยง
เก็บผักกะแยง สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับผม
พี่น้องเบิ่งน้ำปลาทรายก็ น่าจะบ่ออกดอกค่ะเพราะว่าเอาผ้าแยงกั้นไว้ พี่น้องได้ยินเสียงกบเขียดบ่จ๊ะมันเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆเลย ยามค่ำๆจั่งซี้ เก็บผักกะแยงหอมๆไปใส่ต้มปลาจ้า
ใส่หินเข้าไปใหม่นี่โอ้เรือนก็ดูดีขึ้นหลายครับผมนี่ครับ บ่มีใบไม้จักใบครับผมเพราะว่าเอาหินใหม่ทับไว้ครับ <laughs> บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังนั่งเฝ้าเตาไฟ ได้แคมป์ที่ดีขึ้นเลยเตา มีเตามีเก้าอี้แล้วก็วางของได้ ทรายกำลังจะเฮ็ดครัวใหม่จ้าพี่น้องเดี๋ยวรอชมเด้อค่ะว่าทรายจะเฮ็ดออกมาในรูปแบบใด <laughs> เพราะว่า ตอนนี้คือ หม้องเก็บของมัน <laughs> บ่ไหวแล้ว <laughs> ของมันหลาย
โอ้ไฟแรงครับ
ไฟแรงเดี๋ยวจะใส่สมุนไพรแล้วนะคะ
หัวเหลี่ยมมับๆ
เออน้ำมันมาแต่พายามแม็กไปหาหมอ ข่าค่ะข่าปลูกอยู่ข้างโรงงานงามคักขนาดเฒ่าพ่อขยายออกไปสวนเลยเด้อพ่อ
พ่อละแบ่งเอาไปปลูกสวน
งามปะเนาะ นี่รากผักชีนะคะ ตะไคร้ค่ะ ผักกะแยงไว้ใส่ตอนท้ายแล้วก็บักพริกสิไว้ใส่ตอนท้ายจ้าเพราะว่าอันสิตักเอาไข่มันน่ะไว้ให้น้องมะลิซด เฒ่าพ่อเราใส่ส้มอิหยัง
มะขามแล้วลูก
มะขามบ่
เรื่องข่านี่มื้อวานมื้อก่อนต้องไปซื้อข่าเหลืองครับผม กิโลละ6 โล60 บาทครับ
ประมาณนั้นล่ะ
ถือว่าราคาแบบ โอ้โฮดีคักขนาดเลยครับคันพี่น้องผู้ใดปลูกข่าเหลืองขายก็น่าจะ สามารถเฮ็ดเงินให้ได้ดีอยู่ครับผม ใส่ผงชูรส อย่าเว้าสู่ทรายฟังครับผม ตำกลับไปอีสานบ้านน้อยตำได้ไปเฮ็ดก้อยงัวครับ
เออทรายถ้าเบิ่งคลิปอยู่นี่
<laughs> แซ่บอยู่เดะแม่ทราย ตำก็เฮ็ด
แซ่บบ่แซ่บหลวงพ่อเพิ่นก็บ่ตีดอกเฮ็ดลงวัด
ตำก็ปรุงอยู่หั้นว่าแม่นแบบชิมประมาณว่า10รอบแล้วครับทรายครับ ถ้าเบิ่งคลิปเด้อครับทราย <laughs> อ้าวเดือดอากๆแล้วครับ อุ๊ย
เบิ่งแหน่ถ้าพอสูตรบ่ผ่าหัวปลาได้แล้วนะ
ปลาค่อได้มาจากทางใดครับทราย
ซื้อจ้ะ ซื้อนำเอื้อยอุบ
อ๋อ
นี่น้องมะลิก็จะได้กินต้มปลากินไข่ปลาค่ะ
ปื๊ย ไข่ครับ
สิเอาไว้ให้เพิ่นซดน้ำโกโก้
ปลาค่อไข่
พ่อบ่ต้องท้วงว่าน้ำหลายเด้อทรายสิซดดอก
ลงเนาะมันพอดีอยู่ลูกพอดี
<chuckles>
คันใส่ผักกะแยงนี่ทรายซดเป็นซด
ลงโต๊ะ
<chuckles> ผักกะแยงนี่พ่อน้อยว่าคันแม่น พี่น้องผู้ไทยเพิ่นสิบ่ค่อยกินปานใดครับ แม่นบ่ครับทราย
ลาวก็ผู้ไทยเดะล่ะ
เออว่ะ
ต้นมากคนมีค่อยมักกะดอได้มีแต่พ่อละมัก
เออแต่ว่า ในพนักงานเราแม่นบ่ แม่แม็กก็บ่ค่อยมักพี่แสงก็บ่ค่อยมักอาโอ้ยก็บ่ค่อยมัก
เออ
แม่นมีแต่
เออ
ผู้ไทยเลย
พ่อก็มักคักอยู่
ทรายกับพ่อนี่มักคัก
เอาไปเด็ดกินกับตำโถ่แห้งแซ่บเด้อพี่น้องตำโถ่ดีแล้วก็เด็ดผักกะแยงมา
อืออีหลี
กับนี่โอ้คัก
มื้อหน้าเราเฮ็ดกินพอ
หอมห่อเดียว
ตำบักถั่วกินเมี่ยงซื่อๆ
เออได้เหมือน
นี่ครับ เดี๋ยวรอให้เนื้อปลาสุกจักหน่อยก่อนครับผม เอาตามสเต็ปทรายโลดครับผม ตำให้กินจั่งใดก็ได้ครับ
มันเยอะ ตำน่ะกินเปรี้ยวบ่แม่นตำกินจั่งใดก็ได้
<chuckles>
กินส้มๆจังหน่อย
รอค่ะ มื้อนี้เราสิกินต้มส้มปลากับ แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมจ้าพี่น้อง กินกับต้มปลานี่แซ่บเข้ากันแท้เดะจ้ะอันในนี้มีแจ่วบองแล้วก็ อันจานอันอิหยังเกาะแจ่วเก่าตั้งแต่มื้อเช้าที่ทรายเฮ็ดให้พ่อกิน
เออแซ่บคือเก่า
เบิดไปแล้วครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งค่ะ
จ้ำปูจ้ำทูดคือเก่าล่ะพี่น้องแซ่บ
นี่ได้เอิกแมงดาพร้อมเด้อเถาะพ่อเอ้ยหัว
โอเค
หมดบ่ส่ำนี้ ตำหมดบ่
แปะหมด
เอาอีกซั้น เพราะว่าไอ้ตำก็น่าจะคุยนำคือกัน ทรายลืมค่ะพี่น้องทรายลืมใส่บักเขือเทศเลยจะมาใส่ตอนนี้ ตอนนี้เนื้อปลาส่วนอื่นสุกแล้วจ้ะเหลือหัวมัน อีกจักหน่อยก่อนว่าซั้นแต่ทรายก็ทาวตอนไข่ตอนอิหยังไว้ท่าน้องมะลิเรียบร้อยแล้วจ้า
<chuckles>
นี่ก็ใส่ได้แล้วเด้บัดนี้ เดี๋ยวผักกะแยงคือสิใส่ตอนปรุงหม้อจ้ะ แซ่บแท้ แซ่บอะ
ได้ที่ไปครับทรายครับ
ทรายอะได้ที่แล้วค่ะ
<laughs> มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ มันคือขาวแท้วะ เดี๋ยวนะ ต้มปลาค่อใหญ่ครับผม
เดี๋ยวเห็นบ่คะ
เห็นแล้วครับผม
มาถ้าพอมาปรุงให้ทรายเด้อ
เออ
อุ้ย
นี่ ที่เด็ดของฤดูกาลนี้ค่ะ
ผักกะแยง ป๊าดทราย หอมหอมห่วยๆเลยครับพี่น้องครับผม
ระวังดังค่ะระวังดังค่ะ พี่น้องเบิ่งหัวปลาค่อพ่อใหญ่น้อยซอยเดิมจ้ะ
คนตาแล้วมัน
มาเด้อมาหม่างซอยกัน
ตาเอานั่นเสียกินลิง
เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะที่เด็ดพุ้นน่ะ โอ้ยมีไข่มดแดงห้อยเนาะพ่อกะตักหมดละพ่อ <laughs> จั่งสิพอกิน
เต็มโพยมา
ผู้ใดมักไตปลามาเอา โอ้
โอ้มีฮอดไข่นำพร้อมตัวนี้ครับ
ตักแล้วมารีมีมัดบ่ลูก
โอ้โฮ
เหลือไข่หนึ่งแล้วพอ
อันนี้เสร็จแม่มะลิแล้วครับนี่ครับ
บ่เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดหยังครับ
มะลิน่ะได้แล้วอิ่มแล้ว
เฮ็ดหยังครับชาย
มันต้อง ไข่ลอยน้ำแบบนี
อ๋ออื้ม
ไข่ปูน้ำ
สวยงามเป็นตาซด
อืมความคิดสร้างสรรค์เด้อครับชาย ต้มปลาหม้อนี้นี่ น่าจะหม้อละ
โอ้บ่ขายบ่ขายบ่ขาย
สอง <chuckles>
บอกเลย
หอมผักกะแยงห่วยๆแหมท่านผู้ชมครับ
กระทะ
หม้อแม่ปางก็มีหม้อดีๆหลายอยู่เดะครับแต่ว่าเราถึงแบบ
มักหม้อนี่พี่น้องเห็นยามมันเดือดบ่คะ
ยังเสียดายอยู่พี่น้อง คันจะทิ่มก็คือดีอยู่ซั่นเด้ก็คือแกงได้ต้มได้อยู่
นั่นล่ะตำเป็นตาซดบ่ตำ
แต่ก็เราไปไว้เถียงนาอยู่ดอก
บ่บ่พ่ออย่าเด็ดขาดอย่าเอาของทรายไป ลงเลยพ่อบ่ล้น อีหลีเหลือน้อยๆหนึ่งมั่นใจมากที่สุดพร้อม
แม่นบ่มั่นใจอยู่บ่ลูก นะมันล้นได้ลูกเอ้ย
อีหลี อีหลีพ่อ
โอ้ยนั่นน่ะมันมีซ้ำนั้นเอาซ้ำนี้ล่ะ
<laughs>
มันละล้น
บ่แม่นหยังเด้อไข่ต้นไผ่ มาเด้อจ้าพี่น้องต้มปลาใส่ผักกะแยงหอมๆ
มาครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยว
ผู้ใดอยากกินต้มปลาแซ่บก็อย่าลืมซื้อแจ่วแมงดาไปกินคู่เด้อจ้าเด้อ
โอ้โห
โอ้
มาไปจะกินบ่เนาะ
พอดี ลงมา หมดน้ำจังหน่อยหนึ่งครับ ฮ้อนเด้อ
ข้าเห็นหม้องแซ่บหม้องหนึ่งละ
เดี๋ยวนะครับชาย
<laughs>
<chuckles> คำแรกเปิด
สุดยอดพี่น้องแซ่บแล้วนะครับ
<chuckles>
คักบ่คะพ่อ
หม้องใดน้อครับชาย
ที่แรกทรายว่าสิเอาหม้องนี้ แต่ว่านี่ เจ้าพ่อหม้องนี้แม่นบ่เจ้าพ่อบอกทราย
กินแกมเหมือนยับ
บ่แม่นแก้มเดะคาง
โอ้เออนั่นละมองสุดยอดเลย
ทรายบอกแล้วว่าอย่าสอนให้ทรายรู้
แซ่บ <laughs>
<laughs> กินผักกะแยง
หน้านี่ยากน้ำแมงไหมจักหน่อยพี่น้องแมงไม้หลาย
สุดยอดเลยตั้มส่วงใจวาบวับ
มาเจอเขา
ผู้ใดมาหาน้อครับชาย
อะไรอะ ใช่ ชิมตอนนี้ก่อนนะจ๊ะบัดนี้
โอ้บ่แหงบ่น้อ
หน่อยแย่ก็แย่หมดถ้วยละ
<laughs>
อื้อหือ
ไข่ปลานี่ชายมักไข่หยังหลายที่สุดครับ
มักไข่ปลาเข็งค่ะ แซ่บ ไปรอให้เด้อ
โอ้ย แหมครับ แหม ไส้ปลาครับผม
ยำ <coughs> กาบโหแมงดามีมุน
อืม
พออย่าลืมกินข่า เพื่อลดอาการท้องอืดแน่นเฟ้อ
ที่เลิกของขานี่ป่ะ
แม่นหมด <laughs> บ่แม่นตอนซี้นตอนปลาเด้อ สุดยอดเลย
พ่อน้อยนี่กินหยังต้องมีผักกับตลอดเลยครับผม <laughs> อันนี้ได้บักถั่วกับครับ
แล้วแต่คือพ่อดอกพี่น้อง ต้มยำมันแซ่บยำนั้นมาต้มปลาคอ
เกลือแม่นบ่คือพ่อไปเอาผักกะแยงมาใส่
ตอนปลาเป็นจั่งใดครับ หวานบ่ครับ
สุดๆ ต้ม
ตั้มถามแหน่ครับ อั่น ปลาข่อตัวนี้ซื้อนำเพิ่นจักบาทครับ
จักบาทก็เท่าพอ
200ลูก
200
กิโล70
เอาเนี่ย
อืม
เนี่ย หม้องแซ่บ ปั่นให้
มากินแล้วลูกชิ้นแคมมัน
เออเฒ่าแม่เลามัก
มองมันยำยาก
เฒ่าแม่เลามัก
มันแซ่บดีเนาะ
โอ้ แมงเข้าหัว
ซดคำใดก็คือสิหอมผักกะแยงฮวยๆ อยู่เนาะครับ
บ่ปานใดดอกตำ บ่ต้องอยากนำ
<laughs>
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านด้วยครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้ต้มปลาค่อเสือผักกะแยงโอ้ยจำกับแจ่วแมงดาสุดยอดครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับทุกคนทุกท่าน